สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับงานอยู่หม่องเก่านะครับ รอสิขึ้นไปถ่ายทำรายการนะครับ กับอาจารย์ใหญ่หน้ายาน มาอยู่พี้ได้สองมื้อสามมื้อ เช้านี้ก็เมียส่งคลิปมา โอ้ย เบิ่งแล้วก็อุกอั่ง กำแพงบ้านนะครับ จากพิษของภัยธรรมชาติอีกแล้ว อุกอั่งจักสิหาเงินไสมาเฮ็ด พังลงอีกแล้ว กำแพงข่อย อีพ่ออีแม่เอ้ย มาแต่แนวซ้ำแนวตื่มแท้เนาะซั่นดอก ทางด้านหลังผมนี่เป็นบริษัท อยู่หน้าตึก พี่น้องเบิ่ง รอครูบาอาจารย์เพิ่นมา พุ้นละฮอดเวลาเพิ่นมา ส่วนผมบ่เป็นตาอยู่ก็มาก่อนหมู่ รายการถ่ายทำเฮ็ดหาอยู่หากินครับพี่น้อง โอ้ หาได้ไปก็ซ่อมแต่กำแพง สิว่าจั่งใดเนาะ ภัยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาอยู่ตลอด บ่ว่าจะเป็นเรื่องอิหยังของครอบครัวสายัณห์ วันรุ่ง พี่น้องฮักแพง ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ส่งกำลังแรงใจมาให้ ต้องขอบคุณพี่น้องตลอดที่บ่ถิ่มบ่ป๋า เอาไปเบิ่งกำแพงพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง มันพังส่ำใด แต่เหลือใจให้
ล้างน้ำใหม่อีก
น้ำแก่นี่ยากที่สุดเลย มันคือยามเฮ็ดใหม่
เทล้าง
นี่ขนาด
น้ำย่อยละ
บ่แม่นง่ายๆ คือเฮาคิด
ที่แรกติดกันพี้เด้ บ่ลงมาเด้ ก็จะทุบ
อันนี้ดินสุดนี่แหละ
มันนี่ดินสไลด์ออก ตัวนี้
เบี่ยงลงได้เหรอ
เบี่ยงลง
ของมันหนักเนาะ เฮาเทปูนมามันหนัก
มันนั่นยังบ่หักเด้แค่มันเอ็นลงซื่อ
มันเอ็นลงน้ำดินนะซิ
น้ำย่อยแล้วเนี่ย จะไปเทรองน้ำใหม่อีกจะปะเนี่ย
โอ้ดิมันไหลลงอะมันสไลด์ลงเบิดเลยเป็นโพรงเข้าไป
อยากขายยังไงเลย
แก้ไขอย่างหนักเลยนี่
มันมีงานง่าย
มันจะพังลงมาหมดได้ข้างบนนี่เนาะนี่
มีโอกาส
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาก่อขึ้นมาหม่องนี้ ตัวนี้มันก็จะลามมาอีกนี่ หมดเวทีแล้ว ต้องทุบ
บ่ล่ามดอกแต่ว่าเห็น
แต่ทางเทิงมันจะที่เฮาเทไว้มันจะไหลลงมาบ่อ้าย
เอาข้างงานดินส่วน
บ่เทิงๆมันบ่ไหลออกมันคาดพื้นปูนนะเฮง
หม่องนี้ล่ามน้ำ
คันมองนี้ไหลออกมาหลายอีหลีพุ่นมันค่อยสิ
จังสิสุด
สุดหักลงมา เพราะว่ามันมีเหล็กปูอยู่
ปัญหาคือถ้าเฮาทุบนี่ดินมันสิสไลด์ออกมาเด่น
ทุบก็บ่ได้บัดนี้ก่อขึ้นเพิ่มเตะจังได๋
ถ้าก่อแนบได้บ่คิดว่า
ฮะ
ก่อขึ้นใหม่เลย
กินนั่งน้ำสิลง โอ้ยเฮ็ดฟังคุณแล้วก็มาฟังนี่อีกผู้ใดล่ะสิมาซอยคือลุงพลบ่เนี่ยมาซอยคือลุงพลแน่เด้อหัวระเบิดอีกแล้ว
ทำพูนหัวกันแล้วทั้งพี่อีกแล้ว โอ้ยโอ้ยอยากกัน
ไอ้ยันทุกข์คัก
หมดอีกหลายเติบนี่นะกู้ใส่นะบัดนี้อ้ายสิบ่กู้สร้างนี่บ่ซั่นน่ะ
ๆบอกเล่าเมียเล่าไปจำไว้อยุ่น
โอ้ยเขาบ่ชื่อหรอก เขาซื้อไปล้างซักเสื้อผ้าอยู่ซื้ออยู่หรอก
ซื้อไปก็สิเปลี่ยนคือว่า
เปลือง ต้องขุดดินออกเอาเถอะทางพุ่นหัวก็เฮ็ดแล้วเมื่อนั้นตอนนั้น
ผู้ใดสิซอยลุงยันบ่แม่นลุงพ้นกับมาซอยรถ
ซอยสายัณห์วันรุ่งติคิดยากคิดยากดินมันจะพลุลงมาอีกกำแพงเธอมันจะบ่หักลงมาบ่อ้าย
ไม่ฮักแบบ
โอ้จะแม่นมันหยังไว้ฝนตกมาฝนตกแล้วอันดินมันซกเข้าทั้งพี่เดี๋ยวมันก็ล้าวฮอดพี่ได้เด้เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะพุ่นสร้างก็อยู่เทิงมันนั่นอย่าไปยืนแม่ลงมาแม่เจ้าน่ะ มันซุบย้อนเจ้าเนี่ยมันยืนให้เห็นบ่น่ะ ฮะ
มันต้องได้เสียสละเทดินหรือหินให้เขา
ดันกำแพงสิ
ดันกำแพง
ถม บอกง่ายว่าถม
ถมแล้วก็เอา คันเอาแนวค้ำเฮ็ดค้ำพร้อมครับ ยามแล้งเขาจะเอาออก คันซันเฮ็ดแล้วก็ปิดคือเก่า
เฮ็ดแต่นี่ขึ้นไป บัดนี้แตกนี่ขึ้นมานี่
ก็นั่นแล้ว มันก็แตกไปเรื่อยๆ ถ้าเอาดินย่อมเสียสละน่ะนะ เป็นรถ เป็นรถ เป็นรถใหญ่ให้เขา
เพิ่นเด้อ แม่เว้าไปแต่อัน
ก็คือจั่งเฮา
คิดยากกว่าเก่าบัดนี้
พังไปหม่องใหม่เรื่อยๆ ฟากันไปแล้วมันสิพังไปเรื่อยๆ คันซันก็มีแต่ตอกเสาเข็มเท่านั้น หม่องสิอยู่
มาเด้อ ผู้ใจบุญมาซอยลุงยันนั่น
ซอยแต่ลุงพลหลาย
เออ ซอยแต่ลุงพลหลาย ลุงยันสิตายแล้ว
เสีย โอ้โห นั่นนะบ่
อ๋อ สร้างนี่ก็เซ็นไว้ก่อนได้บ่เนี่ย อีก 8 ปีค่อยจ่าย บัดนี้เจ้าสิเทจั่งใดขึ้นก่อนเนี่ย
ก่อสองแถว
บ่โทษดอก ให้
ก่อกอกปูน
หลานไปซื่อๆ นี่แหละ
แล้วก็ขนดินเข้าไปใส่
200 มันว่าสิให้
แล้วก็ก่อกอกปูน ขนดินเข้าไปใส่ ให้มันเหลือหน่อยไว้ แล้วก็ไปจ่อเทิงๆ จ่อแล้วเอาดินอัดลงเทิงๆ หรือบ่นั้นก็เอาคอนกรีตลง
ซีแพ็คเลย
ซีแพ็คมาเท
เอาเงิน
2 คิวก็พอ
มันยากที่ว่า มันเว้าง่ายได้ มันยากที่เฮาสิเอาเงินบอกเอาหินมาเทนี่แหม <laughs> หมดแล้วอะ หมดตั้งแต่กำแพงฝั่งพุ้นก็เป็นแสนแล้ว โอ้
โอนเงินมาซอยก็โอนมาเด้อ ใครสิโอนเงินมาซอยอายัดโอนมาเด้อ
ทั้งพี่หมดแล้ว เห็นบ้านก็หมดไปหลายแล้วตอนนี้ บ่มีหม่อง
ข้างเลี้ยงละอายัน
บ่มีหม่องกู้
เงินเฮ็ดหัวนี่
เอ้า ทางฝั่งพุ้นก็เป็นแสนมันบ่ปะเนี่ย บัดนี้ถ้าหม่องนี่มันแล้วปั๊บ มันก็สิบ่ลามมาพี้อีกติบัดนี้ เนี่ย อันนี้ก็ลาวแล้วแหม นะ
ไปดูดิ
หั้นเด้ ทางในมันหั้นเด้ มันงะออกแล้วเด้
มันสิงะจังได๋ ทางในมันอยู่สิแต่ใดหาบอก
โอ้ ข่อยย้านมันเนาะ จะฮอดพุ้น
ที่แรกมันเป็นโจโกงสิแต่ที่แรกพุ้น
คิดยาก คิดยาก เอฟซีทุกคนเอ้ย ปวดหัวอีกแล้ว
สู้ๆ